สวัสดีค่ะ แพรวค่ะ
สวัสดีค่ะ อ้อยค่ะ
วันนี้รายการตะลุยฝุ่นตลบของเราก็พามาที่
ที่นี่คือโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองกลางดงอำเภอทับทันจังหวัดอุทัยธานีค่ะ อยากรู้ว่าพวกเรามาทำอะไรกันตามมาเลยค่ะ
ค่ะคุณอ้อยคะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่หน้าห้องแพทย์แผนไทยแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ วันนี้เราจะมาดูการทำเครื่องสมุนไพรเพื่อใช้ในการนวดอบประคบนะคะ
งั้นเราก็ไปดูกันเลย
ผสมที่เราต้องใช้นะคะ มีมะกรูด ขมิ้น ไพล ตะไคร้หอม ใบเตย เกลือแกง การบูร และใบส้มป่อยค่ะ
ค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็นำสมุนไพรแต่ละชนิดมาล้างให้สะอาดนะคะ ขั้นตอนที่สองนะคะนำสมุนไพรที่เราเตรียมไว้มาหั่นเป็นชิ้นบางๆพอสมควรค่ะ ขั้นตอนที่สามนะคะนำสมุนไพรแต่ละชนิดที่เราหั่นเตรียมไว้มาตำค่ะ ขั้นตอนที่สี่นะคะ หลังจากที่เราตำสมุนไพรเสร็จแล้วให้นำเกลือแกงและการบูรมาผสม และคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ และขั้นตอนสุดท้ายนะคะนำส่วนผสมที่เราทำเสร็จแล้วมาห่อด้วยผ้าขาวบาง จากนั้นมัดด้วยเชือกให้เรียบร้อยค่ะ
จบไปแล้วนะคะสำหรับขั้นตอนการทำสมุนไพร บ๊ายบาย